บ่าวเต๋อกำลังไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงเว้าจ้อยๆ มาแล้วครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบซะแล้วครับผม มื้อนี้นะครับ บ่ได้มาผู้เดียวเด้อครับเด้อ มาหลายต่อหลายคนทีเดียวครับ ยูทูบเบอร์ มีแต่ผู้ดังๆ ทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่โขงออนทัวร์ครับ บ่าวภูมิใจ สาระดีโอนะครับ บ่าวนายนะครับ เต้ทิพย์นะครับ บ่าวเต้นะครับ มื้อนี้มากันครบทีมเลย สามสี่อ้ายน้องนะครับ โอ้ย บรรยากาศทางหลังครับพี่น้องครับ เป็นท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อครับ เพราะว่าแข่งฝนครับตอนนี้ กำลังแข่งฝนอยู่ เพิ่นเฮ็ดนาอยู่ในภูเขาครับ สุดยอดเลย เฮ็ดนาอยู่ในตีนภูเขา งามขนาด ข้างหลังบ่าวเต๋อนี่ครับ เห็นบ่ครับ สุดยอดเด้ เบิ่งมันเอาหยังเนาะ ไปเบิ่งกัน
เจดีย์พลอยแห่งแรกของโลก ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ผมยังงงอยู่เลย โอ้เนาะ เป็นร้อยหมวกเลย จักซื้อมาจะลักมาบ่จักเด้อ ตามนี้นะนี่ ว่ามันร่วงธรรมดาครับ
เอามาห้อยไว้มันสะท้อนแสงหรือเปล่า
มันจะแม่นสัญลักษณ์ของเขาเนาะ เที่ยวได้ วัดใหญ่วัดอะไรนี่
ถ้ำผาแดนยังบ่
บ่แม่น บ่แม่นเด้ วัดอะไรเมื่อกี้ที่มีไอ้ป้ายเข้ามานะนี่
แต่เราบ่ได้ขึ้นไปครับพี่น้อง
เพราะว่าเราจะไปนอนป่าครับ
ไปนอนป่า
ตอนนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนครับ มันจะครอบทั้งนาแกแล้วก็มุกดาหาร แล้วก็ไปสกลนครครับ สามจังหวัด เห็นงัวอีกบ่นี่ ซ้ายมือแม่นเขตอุทยานแห่งชาติ
วัดนะ
วัด
เฮ็ดคือภูผาเทิบนี่เนาะ
น่าจะแม่นครับ
สงสัยจะทำลักษณะคล้ายๆ ภูผาเทิบ
ตอนนี้ครับ เราก็เริ่มไปแล้วไปเจอ เริ่มขึ้นภูนิดหนึ่งแล้วนี่ เริ่มขึ้นภูแล้วนี่พี่น้อง
โอ้ ทุ่งนาผม
มากรีดยางวะ
กรีดยางหรือเล่นไพ่
มันน่าจะมากรีดยางจะมาหาเห็ดหรือว่าจักเหรอ กรีดยางนี่น่าจะบ่แม่นแล้ว น้ำฝน ฝนตกบ่แม่นแล้ว โอ้โห พี่น้องครับ ลมแฮง ง่าดอกมันร่วงลงมา
เป็นภูเขาเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ วันนี้เราจะ
มีเหือบหินแหละ
ครับ นี่ เราจะมานอนอยู่ติดกับ มื้อนี้เรามานอนอยู่ เขาเรียกว่าอย่างภูพานน้อยว่าเถอะเนาะ
ครับ
ในติดกับเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนครับ เป็นเลยหรือบ่นี่ เขานี่หัวจักนี่
บ่มีฮอยมอไซค์
เราไปปานเราปานว่าค่อยจื่อทางได้เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ เป็นห้วย มีน้ำไหลผ่าน
ทางระบายน้ำครับ ลูกตา น้ำตกปลาเนาะ เตอเนาะ
โอ้โห ครับ ตอนนี้กำลังแอดเวนเจอร์นะครับ ขอบคุณแอดเวนเจอร์นะครับ ไม่ใช่ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์
จะนั่งฟังต่ำรถ
นี่วะ
ใช่
จอดนี่วะ
ไปแล้ว
ขนของมานี่
ฮอดแล้วครับพี่น้อง
ฮอดแล้วครับ สถานที่ที่เฮาสิปักกลด
ปักกลดให้เขา
โอ้สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ วันนี้มานอน กระต่ายป่าครับบ่แม่นดอกภูพายนเนาะ เข้าป่านอนป่ามื้อนี้ ฝนกระตกครับพี่น้อง บ่าวภูมิใจกำลังมาครับผม ข้างหลังผม โอ้คักขนาด การบุกป่าบุกดง นี่ บรรยากาศครับพี่น้องครับผม เถียงมีเถียงนา บ่าวภูมิก็ได้ ถือของมาแล้ว ถือกระตาถือของ
ครับพี่น้องครับ
ไปไหนบ่าวภูมิ
ครับ
ในการบ่
บรรยากาศครับมีบรรยากาศดี ตัวเมียว่ามาเที่ยวนานมานี่
โอ้ นี่สิหลุดมือแล้วนี่
ตอนลื่นอยู่บ่บ่ลื่นเนาะ นี่มาพึ่งตามมันเนาะ นี่มาพึ่งนี่เป็นโรคมีนตามมันครับนี่
นั่นดิ ตู้ก็มี
ฮอดละพี่น้อง บ่ไกลครับบ่ไกล
ตูผักอีตู
เอ้าไม่ยังวะ
โอ้ขออนุญาตของเถียงเพิ่นนั่นล่ะ ไปเลยไปเลยเพิ่นว่า ตามสบายเพิ่นว่า
เตะ
สถาปนา
โอ้แขนจ่อง ฮอดแล้ว
ผมเปลี่ยนรองเท้าก่อนเลย
สถาปนาที่มั่นแห่งใหม่หรือสิเอาขึ้นไปไว้มันสั้นนี่บ่
เขาจะนอนไหน
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นายพรานครับอันนี้ พรานป่า พรานป่า เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพิ่นเฮ็ดนาทางหลังสวน นี่เป็นหินภูเขา โอ้ย มันบ่แม่นกล้วยด่างบ่เนี่ย เมืองบ่าวภูมิ บ่แม่นกล้วยด่าง กล้วยสอย โอ้ สุดยอด พี่น้อง นี่ครับ งามขนาด สวย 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 พี่น้อง สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงเว้าจ้อยๆ มาแล้วครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบซะแล้วครับผม มื้อนี้นะครับ บ่ได้มาผู้เดียวเด้อครับเด้อ มาหลายต่อหลายคนทีเดียวครับ ยูทูบเบอร์ มีแต่ผู้ดังๆ ทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นแม่โขงออนทัวร์ครับ บ่าวภูมิใจ สาระดีโอนะครับ บ่าวนายนะครับ เต้ทิพย์นะครับ บ่าวเต้นะครับ มื้อนี้มากันครบทีมเลย สามสี่ไอ้น้องนะครับ โอ้ย บรรยากาศทางหลังครับพี่น้องครับ เห็นท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อครับ เพราะว่าแข่งฝนครับตอนนี้ กำลังแข่งฝนอยู่ เพิ่นเฮ็ดนาอยู่ในภูเขาครับนี่ สุดยอดเลย เฮ็ดนาอยู่ในตีนภูเขา งามขนาด ข้างหลังบ่าวเต๋อนี่ครับ เห็นบ่ครับ สุดยอดเด้ วู้ เบิ่งเพิ่นเอาหยังเนาะ ไปเบิ่งอะ เฮ็ดหยังไง
ผักสะแงงนา
โอ้เก็บผักกระแยงบ่
ครับผมแกงหน่อไม้
โอ้สิแกงหน่อไม้สู่กินได้ครับนี่
แกงหน่อไม้ไร่แกงหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ โอ้คักขนาดพี่น้อง เก็บผักกระแยงหน้าครับพี่น้องหากินธรรมชาติเลย
เห็นแล้วเคยยานางเห็นแล้ว อ้างมา
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่น่ะ
ห้วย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  ไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังระบาดนี่
โอ้ย เอาว่าสิมาตึกสะดุ้งครับ
โอ้ย
น้ำได้หลายว่าสิพา บ่าวเต๋อเล่นน้ำตกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวนายครับบ่าวนาย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สาระดีโอนะครับ
เมื่อยขึ้นภูมากระดอกกระเดี่ยสะดุ้งสองอันครับ
แบกสะดุ้งมาสองอันอีก
เอามาฝากบ่าวภูมิใจอันนึงแล้วก็ของผมอันนึงครับของบ่าวเต๋อ
เนี่ย
บ่ต้องมีครับถ้ากินอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ถ้ากินอย่างเดียว
อุปกรณ์ทำมาหากินครับนี่แนวตึกสะดุ้งครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดบรรยากาศเลยเนาะบ่าวเต๋อเนาะ
ว่าสิตึกสะดุ้งสิตึกหม้องใดน้อสะดุ้งนี่
ไถนาเทิงภู มีข้างล่าง
ต้องย่างเลาะเบิ่งดู
ข้างล่างมีอยู่ครับ
แม่นบ่
น่าจะมีครับน้ำตกไหม
โอ้ผักหยังนี่เจ๊ ผักใส่วะ ผักสไลด์ ไปหาแนวกินกันครับพี่น้องบัดนี้ ไปหาแนวกิน เพิ่นสิไปหาหน่อไม้ว่าซั่น แค่นี้ละแถวๆเถียงนี่ละหน่อไม้ก็ได้บ่ได้ไกลดอก เลิก เป็นจั่งใดทรงผมก็ได้ หาหน่อไม้หาหน่อไม้ เฮ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วนี่
ไม่อย่างไรไม่ไรบ่
หน่อไม้ภูแหล้ว
ไม่ไร่น้องไม่ไร่ครับ ว่าไม่ปู โอ้ลุงไอ้คือรัดเก่งไปรัดให้เด้อเอาถุงไว้นำเด้อ
เบานาย
โอ้ย
โอ้
ว่าก็ได้เยอะว่า
เอ้า
โอ้ยถุงเปล่านี่
ถ้าได้หั่น
โอ
โอ้
สวัสดีคร
เขาป่าเขาดงยังบ่พอกันเลยสวัสดีครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับพี่น้องเอ้ย
ั บสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ข้างหลังกับบ่าวเต้ทิพย์ครับ
คักอยู่ได้มื้อนี้
สุดยอดคักบ่พากินข้าวปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
พากันมาเลาะเนาะ คักคักคัก
เอ้ยกาฬสินธุ์ก็หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กำลังหาหน่อไม้ไร่ว่าซั่น ไล่ไปไสบุนี่ หากันมาฮอดก็สิไล่กันโลดได้เดี๋ยวนี้
รู้สึกว่าสิบ่ไปแล้วครับหกซะเหลือเกิน
เริ่มไล่เลย มันสิบ่ทันเที่ยงจังอ้อมไปฟังขึ้นก็
เอา
โอ้เบิ่งนายพรานครับผมหม่นไปได้หมดครับเบิ่งดูฮะ คือจังให้บ่าวเตอหม่นเข้าไปนี่คือเข้าไปได้ครับแต่ว่าออกนี่สิออกได้บ่เท่านั้นแหละครับ
ไม่คูแล้ว
โอ้นี่หน่อน้อยมันเป็นบ่พี่นี่
ใช่
นี่เด้แดงๆนี่ พี่บ่เห็นเหรอ
ใส่เบิ่ง
เห็น ใส่
นี่
สี่เบิ่ง
นี่ อู้ เคจนนั่นล่ะ นี่บ่ เออ
อุ้ย แม่นๆๆ
โอ้ย แม่นอยู่บ่ฮะ
ตากายแล้ว อู้ย ยังขาวเลย
ใส่ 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 กล้องต้องไปใกล้ๆ จักหน่อย ยุงก็กิน
บ่เห็นบัดนี้
เออ ก็สิตากายล่ะเขาเอิ้น
ตายแล้วมันบ่
ตากายแล้ว
ขุดเอาแบบนี้เนาะ
มันจังอ่อน มันจังอ่อน
นี่ เอา นี่
เฮ้ย ดีนะเอาเสียมมา สั่นเถอะเอ้ย บ่ได้สั่นครับ
เอา ไม่เย็น